ดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านเดี่ยวนะคะ บนเนื้อที่ 50 ตารางวาค่ะทุกท่าน อยู่ในซอยบ่อเงิน 3 ลาดหลุมแก้วนะคะ ราคา 1,300,000 บาทค่ะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ สภาพตามในรูปเลยนะคะ 50 ตารางวา มีโรงจอดรถค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องโถง อากาศดีค่ะ อยู่ชานเมืองนะคะทุกท่าน เจ้าของขายเพราะต้องการย้ายบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ภายในนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะทุกท่าน บ้านเดี่ยว 2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้บนเนื้อที่ 50 ตารางวา อยู่ที่ลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ